สวัสดีค่ะ วันนี้พาไปชมส้วมชีวภาพในเวลส์ค่ะ ตามไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไง วันนี้พามาเปิดประสบการณ์ใหม่ค่ะ เป็นการแคมปิ้งครั้งแรกที่เวลส์ของนีและครอบครัวนะคะ และสามีเขาก็บอกแล้วว่าห้องน้ำและห้องส้วมไม่ได้สะดวกสบาย ไม่มีไฟฟ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต ที่กำลังเปิดประตูเข้าไปดูนี่คือเป็นห้องสำหรับไว้ล้างมือค่ะ มีอ่างแล้วก็ก๊อกน้ำค่ะ เดี๋ยวตามมาดูด้านบนนะคะว่าส้วมชีวภาพที่เปลี่ยนมูลคนเป็นปุ๋ยอินทรีย์นั้น เขาทำกันยังไง มาดูกันเลยค่ะ เปิดประตูเข้ามาดูด้านในค่ะ เราจะเห็นมีกระดาษแปะอยู่ เราจะสามารถทิ้งกระดาษชำระลงไปได้ในส้วมเท่านั้นนะคะ อย่างอื่นห้ามเด็ดขาดค่ะ แล้วก็มีซิงค์ล้างมือ มีสบู่ล้างมือ ส่วนถังแดงที่เห็นนี้ก็คือผงที่เป็นผงที่มาจากไม้ที่เขาเลื่อยไว้นะคะ แล้วเวลาเราขับถ่ายเสร็จเราก็ใช้ตักผงในถังแดงนี่แหละค่ะโรยลงไป นี่เป็นไงวิวรอบข้างค่ะ เป็นแบบ open air เลยนะคะ มองไปมีแต่สีเขียวค่ะ ใครสามารถขับถ่ายได้นี่ซูฮกให้นะคะ สุดยอด กระดาษที่แปะนี้เขาก็จะบอกว่ามูลเหล่านี้จะกลายเป็นปุ๋ยเพื่อไปรดในสวนค่ะ จะสังเกตว่าส้วมเขาทำมาเป็น2หลุม ตอนแรกนี้ก็เข้าใจว่าขำๆนะคะ เขาเอาไว้เพื่อให้ใช้พร้อมกัน2คนหรือยังไง นี่หาข้อมูลมาแล้วนะคะ ฝั่งซ้ายมือนี้เป็นส้วมที่เต็มแล้ว และเขาจะหมักไว้เป็นเวลา1ปี เพื่อรอให้เป็นปุ๋ย แล้วก็เอาไว้นำไปรดต้นไม้ในการ์เด้นในสวนนั่นเองค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ